ร่วมเฮฮาโดยแลคตาซอยบิ๊ก500โฟมล้างมือคิเรอิคิเรอิ ชุดเครื่องนอนทิวลิป
เดี๋ยวก่อนโซ่ พวกเราทำอะไรผิดอ่ะทำไมต้องหนีกันมาแบบนี้
ยังจะถามอีก พวกเธอตั้งใจจะหักหน้าฉัน
หักหน้าอะไรอ่ะโซ่
ก็พวกเธอนะสิร้องเพลงเสียงดีขนาดนั้นลีลาก็ดีร้องเพลงกับมืออาชีพแต่ก็มาแอบกับฉันว่าร้องเพลงห่วยร้องเพลงไม่ได้เรื่องอยู่ได้ หรือพวกเธอแค้นฉันที่แต่ก่อนฉันร้องเพลงดีกว่าพวกเธอ
พวกเราอ่ะไม่เคยคิดจะหักหน้าเธอเลยนะโซ่
แต่เราอ่ะเคยอิจฉาที่โซ่ร้องเพลงเก่งกว่าจริงๆ
ก็เพราะว่าเราอิจฉาโซ่ไง มันก็เลยทำให้เราอ่ะคิดอยู่ตลอดเวลาพวกเราไม่เก่ง ร้องก็ไม่ดีเต้นก็ไม่ได้เล่นละครก็ห่วยแตกมันก็เลยทำให้เราอ่ะซ้อมตลอดเวลาไงโซ่
พวกเราอ่ะไม่เคยประมาทกับความฝัน
ใช่ โอ้ my god เขาคิดแบบนั้นจริงๆนะโซ่ คนเราถ้าคิดว่าตัวเองเก่งแล้ว perfect แล้วมันก็เหมือนน้ำเต็มแก้วอะที่จะเติมอะไรเข้าไปมันก็ไม่ได้อีก
โอ้ my god เนี่ยเขาทำตัวเป็นน้ำค่อนแก้วพร้อมที่จะเติมเต็มเรียนรู้อะไรใหม่ๆให้ตัวเองเสมอ คนแบบนี้แหละถึงจะเป็นนักร้องที่ดีนะรู้ไหมโซ่
งั้นโซ่คงไม่ใช่อ่ะ
อ้าว
โซ่ไม่ไปออดิชั่นละ
เฮ้ยโซ่ ทำไมแกคิดอย่างนั้นวะแกเก่งอยู่แล้วนะเว้ย
อีกอย่างนะเว้ยมันมีเวลาซ้อมอีกตั้งหลายวันอ่ะเราต้องช่วยกันดีวะโซ่
ถูกถ้าพวกเราไม่ทิ้งแกแกก็ต้องไม่ทิ้งเรา
อย่ายอมแพ้นะโซ่ยังไงโซ่ต้องสู้ๆเข้าไว้แต่ถ้าโซ่อยากได้กำลังใจอ่ะเดี๋ยวติ๊กจะเป็นกำลังใจให้เอง
พี่ด้วย
ทุกคนด้วยนะโซ่
เราด้วยโซ่
ใช่
จริงนะ
โอเคได้ งานพวกเธอ ต้องสอนร้องเพลงฉันด้วย ฉันอยากแบบหอนเป็นบ้างอ่ะทำไงอ่ะ
หอนเหรอจ๊ะเฮ้ยง่ายนิดเดียวเลยเดี๋ยวติ๊กจะสอนหอนเองนี่นะหายใจเข้านะ
ตลกชิบ
คนหน้าก็ทำไมอะพี่ต้องชอบด้วย
ไอ้ติ๊ด แกจะเดินไปเดินมาทำไมเนี่ยฮะ
ผมเป็นห่วงโซ่ครับว่าผลออดิชั่นเขาออกมาเป็นยังไงผมยังไม่รู้เลยอะเข้ารอบหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่ต้องห่วงหรอก โซ่เนี่ยเขาเข้ารอบอยู่แล้ว โซ่เนี่ยร้องเพลงเก่งจะตาย
ถ้าเกิดเขาไม่เข้ารอบอ่ะ ฮะโอ้อย่างน้อยๆเขาก็ต้องผิดหวังมากเขาอาจจะคิดอะไรสั้น ๆ ก็ได้นะ
โอ้ยพี่
จริงด้วย นี่ ติ๊ด ในฐานะที่นายเป็นแฟนกันนะ นายต้องเตรียมคำปลอบใจเอาไว้นะ
ผมยังไม่ได้เตรียมคำปลอบใจเลยเลยอะพี่ ถ้าเกิดโซ่ไม่เข้ารอบขึ้นมา แล้วผมจะปลอบใจโซ่ไงอะครับ โอ้ยก็ปลอบแบบนี้ไง โอ้ย พอเลยพี่ พี่นัดนั่งลงไปเลย ไม่ตลกเลย พี่หัดครับ แล้วเวลาเจ๊เป็ดเขาเศร้าๆอย่างเงี้ย พี่หัดปลอบเจ๊เป็ดไงครับ
โอ้ มาทุกทางเลยน้องติ๊ด พี่นี่จะเดินเข้าไปใกล้ๆ แล้วพี่ก็จะกุมมือของเธอไว้ มองตาเธอ แล้วก็พูดว่า ตัวเองยังมีเขาอยู่นะ แล้วก็จูบ แล้วก็โน้มตัวลงไป
พอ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 เลย
ขัดทำไม
พี่ไปรักกันตรงนู้นเลยปะไปนั่งเถอะโอ้ติดเลทตลอดเลย
แต่มันได้ผลนะ
มันได้ผลนะ
เฮ้ย พี่พาทิตย์ครับ แล้ว เวลาพี่ปอบพี่ต้นข้าวพี่ทำไงครับ
วิธีของพี่นะ ได้ผลทุกครั้ง ดูนี่ เวลาต้นข้าวเขาเศร้านะ พี่ก็จะไปหาต้นข้าว แล้วพูดเบาๆว่า ต้นข้าวอย่าเศร้านะ ผมให้200
โอเค หายเลย
เห็นไหม
แล้วจะมีวิธีดีๆสักวิธีไหม
ถูกต้องแล้วครับที่น้องติ๊ดมาปรึกษาพวกพี่เพราะไอ้เรื่องปลอบใจคนเนี่ยนะพวกพี่ถนัดนัก
จริงเหรอพี่ จริงสิพี่มีวิธีปลอบแบบพอปลอบปุ๊บเนี่ยนะหายเศร้าเสียใจแบบทันทีมีป่ะ
โอ้
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องจำลองเหตุการณ์ เฮ้ยพี่บ่นอะไรเนี่ย
อยากให้รู้ว่าปอบได้
นี่คือสโลแกน
ผมจะบอกใครบอก
อะไรวะเนี่ยสมมุติว่าพี่เวงเนี่ยคือน้องโซ่ พี่เวง
ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง ไม่ใช่
ถอยไปทางโน้นถอยไปถอยไปอีก
ถอยไปอีกยาไม่เขย่าขวด
ถอยไปอีก เหตุการณ์มันต้องใหญ่ๆถอยไปอีก กลับบ้านไปเลยไป
เฮ้ย
ทำไมอ่ะก็ถอยซะขนาดนั้นเอาแค่ตรงนี้พอ สมมุติว่าน้องโซ่เดินมาแล้วออดิชั่นไม่ผ่านน้องโซ่โศกเศร้า เสียใจ คอเหี่ยว เซ็งแซ่ มือเบี้ยว ปากเบี้ยว ขาเป๋ แล้วน้องโซ่เดินมาด้วยความทุลักทุเล
เฮ้ยมันดูทุเรศว่ะเขาไม่ชอบทุเรศ
โอเคงั้นเอาแค่แบบโศกเศร้าเสียใจ
อารมณ์ห่อเหี่ยว แบบว่าไร้เรี่ยวแรงลิ้นห้อย
เสียใจ เซ็ง
ปากแบะตาตี
คอตก
โอเคเดินมา
มันจะไม่ใช่คนเลยเนี่ย
คนนี่แหละ
นี่แหละเนี่ยเดินมา
มันเศร้าหนักไงมันเสียใจ
เดินมา เสียใจน้องโซ่เข้ามานั่ง พอน้องโซ่เข้ามานั่งเสร็จปั๊บ
แล้วไอ้ผมทำไงพี่ลองเข้าไปปลอบดูเข้าปลอบดูนะ
ลอง
ออดิชั่นไม่ผ่าน
ออดิชั่น
ออดิชั่น
โซ่
ตลก
โซ่ไม่ต้องเสียใจนะ โอกาสหน้ายังมีเดี๋ยวติ๊กจะเป็นกำลังใจให้ โอ้โห
โอ้ย
อ้าว
โอ้ยมาข่วนหน้าแหก
อ้าว
นี่ปลอบแบบให้มันมี pattern หน่อยสิเฮ้ย ทำให้มันก็เศร้าดิ
โอ้
โอ้ย
โหพี่แล้วจะให้ผมตอบไงอะแล้วพวกพี่อะถ้าเป็นพวกพี่พี่จะตอบไงอะ
ไอ้ติ๊ดเอ้ยเกิดมาหน้าตาดีซะเปล่าเท่าไหร่
มันท้าเรา
ดูพี่นี่ นี่น้องโซ่จ๋าน้องโซ่ไม่ต้องเสียใจนะเดี๋ยวพี่เนี่ยสาปแช่งไอ้พวกที่เข้ารอบเนี่ยด้วยการเผาพริกเผาเกลือให้มันทรมานเจ็บป่วยกระทันหันให้มันหามออกจากการแข่งขันและหลังจากนั้นนะน้องโซ่ก็เข้าไปแทนที่ไงจ๊ะ
โอ้ พี่จะบ้าปะเนี่ยไปปลอบงั้นได้ไงเรา
เนี่ยโซ่ชอบจังเลยอ่ะดีให้ข้ากระดูกมาเลย
โอ้โหใช่ พี่ปลอบแบบเนี้ยโซ่ไม่ได้เป็นคนอาฆาตเครียดแค้นอะไรซะหน่อย
โอ้
นี่ติ๊ดแต่ถ้าเป็นพี่สงบตอบนะดู
ว่ายังไง
น้องโซ่จ้าขอมือ
ไป
มานี่
โอ้ย นอกจากจะซุ่มซ่ามเพื่อนมึงเนี่ย
น้องโซ่มานี่
เป็นไงเมื่อวันศาลาดู
หัวนี่
เหรอ
โอ้เห็นไหมไอ้เล็กกับทั่วหน้า
น้องโซ่จ้ะ พี่ว่านะ
อะไรฮะ
ไม่จีบดีกว่ามั้ง
ต้องจีบสิ
พี่ว่าอย่าให้ความเศร้ามาอยู่กับเรานานเลยนะ งานกับพี่
เดี๋ยวเอาแค่ตอแหลอย่าดัดจริตมาก
นี่เหรอคะ
แต่งงานกับพี่นะจ๊ะ
โอ้ยตายแล้วเหลอมาล้อมาล้อมา
โอ้พี่นี่พอโซ่เนี่ยไม่มีทางทำแบบนี้อยู่แล้วพี่
นี่ ไอ้ติ๊ด ผู้ชายขอแต่งงานทั้งคนเนี่ย ดีใจผู้หญิงดีใจไม่เคยเศร้าเลย
แต่ผมรู้ว่าโซ่เขาเป็นคนนิสัยยังไงอ่ะเขาไม่มีทางทำแบบนี้หรอก
โอ้ยติ๊ดนี่ไอ้นั่นก็ไม่ใช่ไอ้นี่ก็ไม่ได้
ไอ้งอกเลยนะ
ถ้าติ๊ดรู้จักน้องโซ่ดีนะพี่ว่าติ๊ดอะไปหาคำตอบมาเองแล้วกัน
เฮ้ยไอ้ ไม่รู้จะด่าเลยโอ้ยไอ้หน้าแบน
โอ้โห
ไอ้หน้าเหลี่ยม
ไอ้คนอีสาน
กินข้าวเหนียว
ไอ้กินข้าวเหนียวกินลาบก้อยเป็นอาหาร
อุ้ยไอ้กินแต่ของสกปรก
ที่พูดมาไม่แกนะ ตัวเองว้ายคนบ้าเลยด่าตัวเอง
แต่นี่
โซ่กลับมายังครับพี่
ยัง
อ้าวกลับมาแล้ว
จะตลกหรือไงเนี่ยฮะกลับมาหรือยังไม่กลับพี่
โซ่กลับมาแล้วค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย โซ่โซ่เฮ้ยหน้าตาล่าเริงขนาดนี้แสดงว่าโซ่ออดิชั่นผ่านเข้ารอบใช่ไหมโซ่
เฮ้ยนี่ออดิชั่นผ่านใช่ไหมโหยติ๊ดอ่ะกูสาเตรียมคำปลอบใจไว้ต้องเยอะเลยไม่ได้ปลอบเลยเห็นไหม
ติด ดีใจสิดีใจ
ต้องดีใจไง เย้ โซ่ออดิชั่นผ่านแล้วเย้
พวกพี่ดีใจด้วยนะ ดังแล้วอย่าลืมพวกพี่นะ
พวกพี่คิดอยู่แล้วว่าโซ่เก่งแล้วก็ต้องได้เป็นนักร้องดังแน่ๆนี่ขอลายเซ็นล่วงหน้าได้ไหม โซ่รู้ไหมว่าวันนี้เนี่ยนะเป็นวันที่ติ๊ดเนี่ยภูมิใจมากที่สุดเลยเพราะว่าโซ่เนี่ยนะทำตามความฝันสำเร็จ แล้วก็ไม่ได้ดีแต่ปากด้วยเอ้ยเวลาทางนี้เนี่ยนะใครถามถึงโซ่เนี่ยจะได้พูดได้เต็มปากเลยว่าโซ่เนี่ยเป็นนักร้องโหรู้ไหมว่าแต่ก่อนเนี่ยนะมีใครถามถึงอ่ะติ๊ดกระดากปากมากเลยที่ต้องบอกว่าโซ่อ่ะอยากจะเป็นนักร้องวันนี้เย้ดีใจเว้ย
ติ๊ดโซ่ไม่
เฮ้ยเดี๋ยวนี่แล้วโอ้ my god อยู่ไหนอ่ะที่ไปออดิชั่นพร้อมกันอ่ะ อ้าว ตามมาเลย
โอ้ my god พวกเธอสีหน้าเศร้าหมองขนาดนี้แสดงว่า ออดิชั่นไม่ผ่านใช่ไหม
ไม่ผ่านจริงๆเหรอ โอ้ ไม่อยากเชื่อเลย
โอ้ my god ร้องเพลงก็เพราะซ้อมก็เต็มที่ทำไมไม่ผ่านอ่ะ
ผมว่านี่นะมันอาจจะเป็นตรงที่ฝีมือเนี่ยก็สูสีกันพี่แต่ว่าบุญบารมีในการประกวดเนี่ยมันเทียบกันไม่ได้นะ โทษตัวเองซะว่าทำบุญมาน้อยจะได้ไม่เสียใจ
ติด โอว่าติดอย่าพูดเลยเดี๋ยวมันจะเข้าตัวนะ
เฮ้ยติ๊ดขอโทษนะติ๊ดไม่ได้ตั้งใจจะพูดให้เสียใจเลยคือติ๊ดแค่อยากจะปลอบใจเฉยๆอะแต่จะบอกว่าฝีมือไม่ถึงเนี่ยก็กลัวว่าจะน้อยใจอะนะไปโทษบาปบุญไปนะเราทำบุญมาน้อยนะจะได้ไม่ต้องโทษว่าฝีมือไม่ถึงน่ะ
ติ๊ด โซ่ดิฉันไม่ผ่าน
พวกเราอะผ่าน
โซ่ยิ้มอะก็เพราะไม่อยากเศร้ากลัวเพื่อนเป็นห่วง
ที่พวกเราเศร้ากลับมาเพราะไม่อยากดีใจเราเป็นห่วงเพื่อน
สรุปว่า คนยิ้มตกรอบคนเศร้าเข้ารอบเหรอ
นี่ เป็นห่วงกันเองแบบเนี้ยเคยไหมเคยที่จะเป็นห่วงติ๊ดบ้างไหม พูดความจริงไปซะเยอะเลย ก็ไม่โกรธติ๊ดนะ
โซ่มันดีแต่ปาก ส่วนติ๊ดอะ กระดากปากมากใช่ไหมที่ต้องตอบคำถามใครอะว่าโซ่อยากเป็นนักร้องแต่ฝีมือโซ่มันอ่อน โซ่ก็เพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เองอ๋อว่าติ๊ดได้คิดแบบนี้มาตลอดอะทำไมคนไปไม่ถึงฝันเนี่ยมันผิดตรงไหนมันทุเรศตรงไหนฮะ
เฮ้ยโซ่โซ่โซ่ หายเศร้านะโซ่ เดี๋ยวติ๊ดให้200
ไม่ตลกนะ
แต่งงานกับติ๊ดนะโซ่
โซ่จะเลิกร้องเพลง
เธออยากเป็นนักร้องมาโดยตลอด แล้วอยู่ๆจะมาทิ้งฝันไกลแค่ผิดหวังแค่นี้ไม่ได้นะ
เอามาเฮฮาหน้าซอย